แต่ rudder ซ้ายเนี่ยคือได้ rudder ซ้าย rudder ขวาคืออะไรงงอีกแล้วนะฮะ คือการหมุนหมุนแบบเนี้ยคือ เป็น rudder ซ้ายนะครับ หมุนแบบนี้คือ rudder ซ้าย ข้างล่างมีถุงนี่นะต้องระวังกลัวปิกเบสไปเกี่ยวจังเลย นะครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ มาเจอกับเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงวันหยุดเช้าวันเสาร์แบบนี้นะครับ สังเกตนะครับว่าคลิปผมเนี่ยจะตัดต่อไวมากนะครับ ถ่ายตอนเช้านะครับสายๆก็ได้รับชมแล้วนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามกด subscribe แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับผมแบบอย่าง เรื่อยๆเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะต้องมาเอาสาระ ความรู้มาให้กับเพื่อนๆละ นะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของ เริ่มต้นอย่างไรกับการเล่นเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ในเฮลิคอปเตอร์มันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ วันนี้จะถ่ายมันแบบ real ๆเลยนะ แล้วก็ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็นตัวรอสี่สองศูนย์นะครับ ก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ ยี่ห้อแบรนด์หนึ่งเป็นของ Goblin นะครับ ซึ่งผมเอามา บินเล่นนี่แหละนะครับ ก็ ช่วงนี้คือบอกเลยนะว่าฝีมือตกมากๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้บินเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนนะเช้ากลางวันเย็นเนี่ยจะต้องมาเก็บพื้นฐานตลอดนะครับต้องมาบิน hop หันหัวสี่ทิศมาหมุนเดินทาง คือทุกวันนี้บอกเลยนะว่าบินแต่ละครั้งบิน basic ทุกครั้งเลยนะครับ ไม่ได้บินแบบสุรุ่ยสุร่ายอะไรแล้วนะครับ เพราะว่า ผมกลัวว่ามันจะตกนะครับ ถ้ามันตกเนี่ยก็คือมันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ก็เลยจะต้องมาบินแบบ basic ทั้งนั้นเลย คือบินแล้วมีความสุขคิดแค่นี้ก็พอนะครับ อย่าไปแข่งกับใคร คือเมื่อก่อนผมไม่ได้มีความคิดแบบนี้นะ ผมคิดว่าผมจะต้องไปแข่งกับคนนั้น แข่งกับคนนี้อะไรเงี้ยคนนั้นบินเก่งกว่า เราจะต้องแบบ turn pro อย่างเขาให้ได้ คือพอพอเลยนะครับ พอเลย เอาที่ว่า คือ มันไปได้ไม่ถึงแบบนั้นนะครับ เราบินได้ในระดับที่แบบว่าเออเราบินได้แค่นี้เราก็โอเค ในสิ่งที่เราเอ่อ มีก็คือบินได้ประมาณนี้เราก็บินได้ประมาณนี้แหละ ก็คือกลับมาย้อนคิดว่าเราเล่นเพื่ออะไร สรุปแล้วเราเล่นแล้วเรามีความสุขเราคือจบ จะบิน hop เดินทางก็ได้ บินอะไรก็ได้ บินแบบ เดินทางเนียนๆสวยๆก็ได้ แล้วแต่จะเอาฮอแบบนี้มาบินเดินทางก็ได้ นะครับ มันไม่มีอะไรที่แบบว่า ไม่มีอะไรมากำหนดตัวเราให้เราต้องไปบินแบบนั้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ลำนี้ เดี๋ยวเอามาบินเล่นเพลินๆในเช้าวันนี้แล้วเดี๋ยวจะมาบอกส่วนประกอบกับเพื่อนๆนะครับ อ่ะเริ่มกันเลยดีกว่าฮอลำนี้นะครับเป็นอ่า Ally Sport วี ทู นะครับ เออนิดนึงก่อนจะเข้า เนื้อหาสาระนะครับก็เดี๋ยวจะบอกตอนนี้นะครับมีงานค้างๆอยู่ก็จะเป็นตัว T-Rex ห้าร้อยใส่กับ Bell สี่สิบเจ็ดนะครับตอนนี้นะครับก็รอสเกล จากพี่อุดมอยู่นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะอีกนิดเดียวนะครับคิดว่าไม่น่าเกินสิ้นเดือนนี้นะครับแต่ในส่วนของ body ตอนนี้ผมพร้อมแล้วนะครับ ใส่ servo ยก piece servo กันหางนะครับชุดหางไอ้ตรงตัว L ก็เปลี่ยนเป็นนารูเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่ามันมีอาการหักนะครับอันนี้ก็มารายงานผลแล้วก็มีเข้ามาอีกหนึ่งลำก็จะเป็นทารอตลูกค้าซื้อมามือสองยังไม่ได้บินเลยนะก็ส่งมาให้ผมเลยพร้อมกับวิทยุ Radio Link นะครับก็ servo ยก piece มีอาการรูดนะครับกืดกาดกืดกาดเล่นไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยน servo ยก piece คุยกับ ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาเนื้อหาสาระกันเลยดีกว่า ก็ สำหรับมือใหม่ใหม่จริงๆเลยนะใหม่จริงๆเลยคือไม่มีความรู้เลยว่าเฮ้ยไอ้กล่องนี้มันคือกล่องอะไร ไอ้นี้มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายไล่เรียงกันเลยนะครับวันนี้มาเอาใจมือใหม่กันบ้างนะครับใครที่อยากจะมาเล่นเฮลิคอปเตอร์ นะครับและอยากจะมาศึกษาหาความรู้นะครับว่าเราจะต้องเริ่มต้นยังไง นะครับคลิปนี้แหละนะครับมีคำตอบนะครับอันดับแรกเลยนะครับต้องถามใจคุณดูก่อน ว่าคุณอยากเล่นมันจริงไหม ต้องถามเอ้ยเราอยากเล่นจริงหรือเปล่าหรือว่าเราแค่แบบเงาๆเอาไปบินเล่นเพลินๆบอกเลยนะครับว่าอ่ามันไม่ใช่ราคาบาทสองบาท ของที่มันลอยได้เฮลิคอปเตอร์ที่บินได้เนี่ย อ่าลำแบบจิ๋วๆน้อยๆเนี่ยก็เริ่มต้นที่ราคาพันกว่าบาทแล้วนะครับ แต่ว่าคุณภาพมันก็จะตามราคานะครับของ ของถูกและดีไม่มีในโลกนะครับเพราะฉะนั้น ลำที่ราคาถูกๆนะครับเราซื้อมาเล่นอ่ะมันจะอยู่ในหมวดของ toy คือของเล่นเด็กนะครับเรามาเล่นแค่ประเดี๋ยวประดาปุ๊บปั๊บตก พังไม่มีการ service ไม่มีการซ่อมตรงนี้คือผมพูดจาก ผมพูดจากประสบการณ์ของผมเลยนะที่ผมเคยเล่นมาผมไปหาซื้อมาเนี่ยลำละพันกว่าบาท นะครับก็เข้าใจนะครับว่าเพื่อนๆงบน้อยแต่ก็อยากจะเล่นนะครับ ลำแบบนั้นน่ะ เฮลิคอปเตอร์แบบนั้นน่ะมันจะไม่มีการ service หรือไม่มีการดูแลหรือการซ่อมแซมอะไรอย่างนี้เลยคือตกพังทิ้งตกพังทิ้งนะครับ อ่าโอเคใช่ราคาพันกว่าบาทสำหรับคุณอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นเงินที่เยอะนะสำหรับผมพันกว่าบาทก็ใช่จริงแต่ว่าของเล่นแบบเนี้ย นะครับเป็นเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันจะ มันจะค่อนข้างจะมีราคาสูง นะครับ อย่างที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยที่ผมเล่นอยู่แล้วเป็นหก channel นะครับ ก็ประกอบนู่นนี่นั่นก็ตกอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาท นะครับ แต่ทีนี้มันจะมันจะแยกกันนะครับว่าลำเปล่า อ่ามีชุดไฟไหม ถ้าเป็นลำเปล่าเนี่ยก็อีกราคาหนึ่ง ชุดไฟเนี่ยเราจะเอาอะไรมาลงล่ะ ชุดไฟก็อย่างพวกอ่า servo ยก pitch ตรงนี้นะครับ อ่า speed control นี่ครับส่วนประกอบของมัน speed control เนี่ยมีหน้าที่จ่ายไฟ จากแบตเตอรี่นะครับ มาที่มอเตอร์ อันนี้คือตัวมอเตอร์ นะครับ โดยการควบคุมจากอ่า receive หรือกล่อง gyro อยู่ในนี้ กล่อง gyro ก็คือเป็นกล่องที่ควบคุมการบิน นะครับ การกล่องควบคุมการบินเนี่ยกล่อง gyro เนี่ย มันจะเป็นกล่องที่ควบคุมแบบเป็น manual กับเป็นแบบ จี พี เอส ถ้าเป็นการคุมแบบ manual ก็คือเราต้องใช้ฝีมือในการบินอยู่ดี หลายคนถาม เอ๊ะ เราก็มีกล่อง gyro แล้วนี่ทำไมเราจะต้องมาใช้ฝีมือด้วยล่ะ มันก็กันให้เราแล้วนี่ นะครับ ใช่จริง มันกันให้เราในระดับหนึ่ง แต่เราก็ต้องกันเพิ่มด้วยนะครับ เพราะว่าของที่มันลอยอยู่กลางอากาศนะครับ เราจะต้องมีการควบคุมให้เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวา แต่ถ้ามันไม่มี gyro นะครับ หลายคนถามว่าถ้ามันไม่มี gyro ได้ไหม มันก็มีค่าเท่ากันนี่ แล้วก็ควบคุมด้วยมือ คุณจะต้องเหนื่อยมากๆเลยนะครับไหนคุณจะต้องกันหางอีก นิ้วโป้งของคุณเนี่ยข้างซ้ายเนี่ยคุณจะต้องแบบคอย โอ้ยไม่เล่นไม่ได้หรอกนะครับ พอ servo สามตัวยกมาไม่มีกล่อง gyro ใช่ไหมยกพร้อมกันก็จริง แต่ว่า มันเป็น เอช ดี เอฟ ซี แบบนี้ เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงอีกทีนะครับ ว่า เอช ดี เอฟ ซี กับ flybar เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็น เอช ดี เอฟ ซี นะครับ เอช ดี เอฟ ซี เนี่ย มันก็จะมีลักษณะคือสั้น นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรที่แบบว่าพลุงพลังวุ่นวายดู accessory อะไรมันเยอะแยะนะครับ อันนี้มันก็จะสั้นๆแค่นี้เองนะครับ ผมจะพูดเป็นภาษาบ้านๆนะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับ เพื่อนๆมือใหม่หลายๆคนก็โหโทรมาเนี่ยแต่ละวันแต่ละวันนะครับ คุณเอกมัน มันผมผมสงสัยมานานแล้วผมมันมันผมดูคลิปของคุณเอกนะ มันทำไมไอ้กล่องนั้นมันคือกล่องอะไรเหรอไอ้ตัวนี้มันคือตัวอะไรเหรออ่านะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำคลิปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆมาดูก็ จะเริ่มซึมซับนะครับ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างนะครับ ในฮอหนึ่งลำเนี่ย อ่ะ ถึงไหนแล้วเนี่ย อ่ะก็คือกล่อง gyro มันต้องมีด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งแบบเป็น จี พี เอส เนี่ย มันก็จะช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับ คือเราแทบจะปล่อยวิทยุ แล้วเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็สามารถที่จะบินได้นิ่งๆเลย โดยที่เราไม่ต้องควบคุม แต่ถ้าเราควบคุมได้ไหมได้ เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ แต่คือ อ่าฮอเนี่ย มันจะมีอาการที่บินง่ายมากๆนะครับ ก็คือเป็นแบบ จี พี เอส นะครับ แต่ถ้าไม่มี จี พี เอส เนี่ยคือเราบินไปสมมติเราบินไปไกลๆอย่างเงี้ยสัญญาณหลุดก็คือฮอตกเลย ปกติแล้วเราเล่นเฮลิคอปเตอร์กันอ่ะเราจะไม่บินไกลกันอยู่แล้วนะครับ หลายคนก็ถามเฮ้ยบินได้ไกลไหมบินได้สูงแค่ไหนนะครับ บอกได้เลยว่าบินไปได้เรื่อยๆ จนกว่า ที่วิทยุของคุณเนี่ย จะรับส่งสัญญาณกันไม่ได้แล้ว นั่นแหละคือตก นะครับ คือตกบินไปแต่ถ้าคุณบินไปไกลๆเนี่ย คุณจะไม่รู้ในหัวในหางแล้ว นะครับ แต่คุณยังบังคับมันได้อยู่ คุณก็ไม่สามารถที่จะดึงฮอกลับมาได้ มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรใช่ไหมครับ ที่คุณจะต้องไปบินไปไกลๆเพื่ออะไรจริงไหมครับอ่ะเจอคำถามแบบนี้มาเยอะมาก นะครับ เพราะฉะนั้นเราเล่นเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องบินไกล เราบินแค่นี้พอ นะครับ บินแค่ในระดับที่เรามองเห็นเห็นแค่นี้คุณก็ยืนขาสั่นแล้วนะครับ เพราะว่ามันเล่นยากนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแมงกินตังนะครับ กล่อง gyro เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาขยายความอีกทีนะครับ เวลาชักเยอะละ กล่อง gyro เนี่ย มันจะทำหน้าที่กันหาง กันหางก็คือ เราไม่ต้องไปโยกกันหาง เองโดยโดยโดยนิ้วของเรานะครับ คือเราปล่อยให้หางเนี่ยมันล็อกของมันเอง แต่ว่าเราปัดซ้ายปัดขวามันก็จะปึบปับปึบปับปึบปับอย่างนี้นะครับ เราหันหัวปุ๊บ ถ้าเราปล่อย stick หางมันก็จะคาอยู่อย่างนี้ นะครับ มันก็จะหางก็อยู่อย่างนี้ เราไม่ต้องมาคอยกันเองไม่คุณเล่นไม่ได้หรอกนะฮะถ้าคอยกันเองเหมือนเฮลิคอปเตอร์ของจริงนะครับ เวลาที่เขาบินเขาจะมี gyro ด้วยนะครับ gyro เนี่ยมันก็จะเป็นตัวควบคุมทุกอย่างนะครับ แต่ว่าในส่วนของ main rotor เนี่ยก็คือชุด head เนี่ยของเขาจะมีเหมือนกับว่าเป็นตุ้มถ่วงอะนะที่ทำให้เกิดการ balance นะครับ แต่ว่า เฮลิคอปเตอร์ที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยมันจะเป็นชุด head แบบ ดี เอฟ ซี โดยไม่มี ใบบาร์แล้วก็ไม่มีตุ้มถ่วงอะไรทั้งนั้น ทุกอย่างก็คือควบคุมด้วยกล่อง gyro กล่อง gyro เนี่ยมันจะพอมันเอียงซ้ายเอียงขวา มันจะเอียงรับ สมมติฮอมันเอียงมาทางซ้ายเนี่ยมันจะ มัน servo สามตัวมันทำหน้าที่กันกันให้เลยนะครับฟึบพอมันเอียงมาทางนี้ปุ๊บ เอียงมาทางนี้ปุ๊บมันก็จะ swash plate ตัวเนี้ยมันก็จะกันฟึบ กันให้ แต่คือว่า ถ้าคุณไม่ได้บังคับมันก็จะไหลไปตามตามตามที่มันไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องดึงกลับมาด้วย เพราะฉะนั้นนิ้ว aileron นิ้วโป้งข้างขวา aileron กับ elevator ของคุณนะคุณจะต้องเลี้ยงตลอดเวลา นะครับ ก็กว่าจะบินได้ก็หืดขึ้นคอนะครับ แต่ก็ต้องใส่ใจแล้วก็ฝึกฝนด้วยนะครับ มันจะมี step ในการฝึกฝนนะครับ มีมี step ในการฝึกฝนก็คือ คุณต้องมาบิน hop ให้ได้ก่อน นะครับ hop ให้ได้ก่อน ครับ gyro ตัวนี้มีประโยชน์มาก มันจะมีหลายยี่ห้อนะ ตอนนี้ที่ขายกันก็จะมี บี เอ็ก บี เอ็ก Plus วี ห้า นะครับ มีกล่องอ่าเดี๋ยวนี้มันเป็น G bar แล้วนะ ไม่ได้เป็น K bar แล้ว เป็นสมมติมันจะเห็นเป็นแต่สีเหลืองนะนะ สีน้ำเงินมันจะไม่มีนะครับ ไม่รู้มีหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจแต่ผมไปสั่งที่ร้านที่ไรก็ไม่มีนะครับ ก็จะมีกล่อง G bar มีกล่อง Beast X Plus วี ห้า นะครับ ห้าจุดสอง ตอนนี้เป็น ห้าจุดสอง แล้ว แต่ถ้าไปหาพวกเวอร์ชันสามเนี่ยจะหายาก ส่วนใหญ่ก็จะ พอ อคนที่เขามีเนี่ยเขาก็จะเก็บ นะครับ เก็บไว้เพราะว่ามันเซ็ตง่ายนะครับ ส่วนในตัวของตัวรุ่นใหม่ก็อาจจะลึกนิดนึง แต่ถ้าใครที่ทำบ่อยๆก็อย่างผมผมก็มีนะ Beast X Plus วี ห้า อยู่ในลำเนี้ยของ กอบบินนะครับรอสี่สองศูนย์นะครับ ก็ก็มีก็เล่นอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะสลับเมนูกันนิดหน่อยนะครับ ก็ถ้าเราใส่ใจและหัดหัดกดหัด ดูค่านู่นนี่นั่นเดี๋ยวเราก็เป็นไปเองนะครับ ตรงนี้มันเกิดจากการเรียนรู้นะครับ การเซตกล่อง gyro เนี่ย ถ้าเกิดว่ามือใหม่เซตไม่เป็นนะครับ หาผู้รู้หรือว่าหาเพื่อนๆที่เขาทำเป็นปรึกษาเขาดีกว่า อย่าไปคำกดมั่วๆตัวๆเองนะครับ เพราะว่า blade คู่หนึ่งก็หลายตังค์ ไหนจะบูม ไหนจะ main shaft spindle นะครับ มันก็ หลายอย่างถ้าเกิดมันเสียหรือว่าพังขึ้นมา <laughs> มันเสียดายตังค์นะครับ หาคนที่เขาเล่นเป็นแล้วก็ปรึกษาเขาดีกว่า ว่าไอ้ แบบคือเหมือนจะให้เขามา training กับเรานะครับ นะครับ จะดีกว่านะครับ speed control อ่า gyro รู้แล้วนะว่าทำหน้าที่อะไร speed control เนี่ยก็ทำหน้าที่จ่ายไฟ ให้กับมอเตอร์ ถ้าจะเป็น speed ดีๆหน่อยเนี่ยมันก็แอมป์เยอะๆหน่อย มันก็จะจ่ายไฟเนียนนะครับทำให้มอเตอร์ทำให้การบิน หางมันไม่ปัดไม่อะไรนะครับ คือไฟมันจะเนียนๆแล้วมันจะบินดีนะครับ แล้วก็ประหยัดไฟด้วยนะครับ servo กันหางเนี่ยก็มีประโยชน์นะครับทำหน้าที่กันมันก็จะรับคำสั่งจาก gyro มานะครับ ส่วนในตัวนี้ ที่อยู่ตรงนี้ก็คือเป็น receive receive เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับกล่อง gyro อีกทีหนึ่งเพราะว่า receive มันทำหน้าที่เชื่อมต่อกับวิทยุของเรา ที่เราจะ control บังคับของมันเนี่ยบังคับเนี่ยก็คือเราก็ เราจะต้องเชื่อมต่อกับมันนะครับ ก็เดี๋ยวในคราวหน้านะครับ เดี๋ยวจะอาจจะต้องมาบอก step ในการฝึก เบื้องต้น แล้วก็ในส่วนของราคาเพื่อนๆรู้ไปแล้วเนาะ ว่าเรามีงบเท่านี้ควรจะ เเล่นฮอแบบไหน มีงบเท่านี้หาแบบไหนนะครับ ผมก็เคยทำคลิปไว้ในคลิปเก่าๆแล้วเพื่อนๆลองไปหาดูนะครับ ตรงนี้มันจะละเอียดมากนะครับ มันค่อนข้างที่จะละเอียดมันอยู่ที่ มันอยู่ที่อะไรรู้ไหมครับ มันอยู่ที่ งบประมาณของคุณว่าคุณมีเท่าไหร่นะครับนั่นแหละคือคำตอบเลย คุณอยากจะเล่นฮอแบบไหนนะคือบางทีคุณไปเห็นฮอสวยๆโอ้ราคาเท่าไหร่เนี่ย นะครับ นะครับ คุณดูในตังค์ในกระเป๋าคุณก่อนนะครับ ว่าคุณมีเท่าไหร่นะครับ คือจริง ๆแล้วเนี่ย คือผมอะ ผมเคยมีความรู้สึกแบบนั้น ไม่มีตังค์สักบาทหรอกแต่อยากจะรู้ว่าราคาเท่าไหร่ เฮ้ยแต่ก็ก็มีคนเราก็มีสิทธิ์จะถามได้เนาะนะครับ ก็มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่เล่นค่าจะก้าวมาเล่นเฮลิคอปเตอร์นะครับ เพื่อนๆจะต้องมีงบประมาณ นะครับ ถ้าไม่มีงบประมาณก็ไปยากนะครับ เราอยากจะมีฮอในฝันของเราสักลำเนี่ย เราก็ ค่อนข้างที่จะหืดขึ้นคอนะ เพราะว่ามันต้องใช้เงินนะครับ นะครับ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูรอสี่สองศูนย์เก็บ basic พื้นฐานกันดีกว่า เดี๋ยววันนี้บิน soft ๆเก็บ basic เบาๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้ดูดีกว่า ไปครับ ผมว่ามันดูสวยดีนะฮอลำเนี้ย คือมันก็เหมือนเป็นฮอในฝันของผมนี่แหละ ผมก็อยากจะได้ฮอดีๆสักลำหนึ่งเอาเก็บไว้บินเล่นเพลินๆนะครับ ยามว่างๆนะครับ เนี่ยแบบยกขึ้นมาอย่างเงี้ย หลายๆคนก็ยังไม่ค่อยเป็นนะครับ มือใหม่หลายๆคนก็เฮ้ยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ครับยากถ้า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 เราเอ่อไม่เคยเล่นเลยเนี่ย ถือว่ายากมากๆนะครับ ยกฮอขึ้นมาแบบเนี้ยเราก็ต้องมาคุมนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ แต่หางไม่ต้องคุม เพราะว่าหางมันล็อกของมันให้อยู่ในตำแหน่งของมันอยู่แล้ว แต่ว่าเราสามารถที่จะโยกหางไปซ้ายไปขวาอย่างนี้ได้ นะครับ รู้สึกว่ารอบ normal จะน้อยไป เนี่ยครับ เราก็ หมุนนะครับ หมุนอย่างเงี้ยทำไมต้องหมุนด้วยนะครับ หมุนนั้นมันก็เป็นมันก็เป็นพื้นฐานมาจากการหันหัวสี่ทิศของเราที่เราทำเอ่อได้แล้วนะครับ แต่ถ้าคนที่ยังไม่ได้ก็ต้องมาเก็บตรงนี้ให้ได้ก่อน เนี่ยหันไปทางซ้าย หันไปทางขวาแล้วก็ hop นิ่งๆนะครับ หันหัวเข้ามานะครับ basic แบบนี้เพื่อนๆจะต้อง ใส่ใจด้วยนะครับ ถ้าจะเอาไปบินแบบว่าเป็น สาม ดี หรือว่าไม่ได้ สาม ดี ก็บินได้นะใส่สกงสเกลบินเพลินๆ ก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่าการบินสวยงามเนี่ยผมว่ามันดูมีเสน่ห์นะ ผมคงจะเริ่มอายุเยอะแล้วนะ <laughs> เนี่ยครับ บินไปทางไหนเราก็ควบคุมได้หมด หันหัวไปทางไหนเราก็ควบคุมได้นะครับ เนี่ยครับ บินแบบนี้ประหยัดแบตนะครับ รอบไม่แรง นะครับ เนี่ยทุกคนก็จะต้องแต่บินอย่างเงี้ยมือใหม่บางทีก็ ถือว่าบอกเลยว่ายากนะครับ แต่ถ้าบินได้แล้วบอกเลยว่าง่ายนะครับ ไม่มีอะไรยากแล้วก็ไม่มีอะไรที่มันง่าย อยู่ที่ใจของเรานะครับ เรา เราจะต้อง หมั่นฝึกฝนบิน นะครับ เดี๋ยวจะมาลองหงายท้องฝึก เบสิกพื้นฐานกันบ้างนะครับ นะครับหงายท้องหมุนรอบทิศนะครับ เอาหัวเข้านะครับ เหมือนเบสมันยังกลางไม่สุดนะครับ แต่ผมขออนุญาต ปิ้งปลาแล้วชักจะเลอะเทอะแล้วนะครับ <laughs> มือใหม่ดูไอ้อะไรของคุณเนี่ยอะไรของคุณเอกเนี่ย ผม ที่คุณบินมันคืออะไรนะครับ ก็จะเป็นท่า ที่ผมฝึกมาตลอดนะระยะเวลาที่ผมเล่นมาหลายๆปีนะครับ เนี่ยหมุนช้าๆการรอบทิศนะครับ นะครับ แต่ rudder ขวานี่ไม่เป็นเลยนะฮะ แต่ rudder ซ้ายเนี่ยคือได้ rudder ซ้าย rudder ขวาคืออะไรงงอีกแล้วนะฮะ คือการหมุนหมุนแบบนี้คือ เป็น rudder ซ้ายนะครับ หมุนแบบนี้คือ rudder ซ้าย ข้างล่างมีถุงนี่นะต้องระวังกลัวปิกเบสไปเกี่ยวจังเลย นะครับ อันนี้คือ hop เอาหัวหันไปทางขวานะครับ เอาหัวหันเข้ามาท่านี้จะเป็นท่าแรก ที่เพื่อนๆจะต้องทำนะครับ หันไปทางซ้ายนะครับ เนี่ยต้องมาเก็บช้าๆนะครับ หันห่างเข้ามาบินแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายแล้วชีวิตเอาแค่นี้ก็พอ <laughs> อันนี้ flip หลังนะครับ flip หลัง ปิ้งปลาเข้าปิ้งปลาออกนะครับ ปิ้งปลาเข้า หงายท้องอีกแล้วนะครับหงายท้องอีกแล้ว โอเค นะครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวยังไง เพื่อนๆที่กำลัง สนใจแล้วก็อยากจะเข้ามาเล่นนะครับก็ ทักมาสอบถามผมได้นะครับ หรือว่าจะโทรมาทักไลน์มาอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็เดี๋ยวจะให้คำตอบกับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวยมากนะครับสำหรับลำนี้รอสี่สองศูนย์สวัสดีครับ